เราเดินชมสวนมาเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งมาถึงท่าเรือเกาะไมเนานะคะ มองขึ้นไปทางด้านซ้ายมือ เราก็จะมองเห็นปราสาทไมเนา หรือในภาษาเยอรมันเรียกว่า schloss นะคะ ซึ่งปราสาทแห่งนี้ เรียกว่าเป็นปราสาทหรือเป็นพระราชวังฤดูร้อนของเจ้าของคนแรกที่เขามาซื้อเกาะนี้นะคะ เดี๋ยวสักครู่เราจะขึ้นไปชมปราสาทนี้กันค่ะ ตอนนี้เราจะขึ้นไปชมปราสาทแล้วนะคะ หรือดู schloss เนี่ยต้องขึ้นบันไดไปตรงนี้ละค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปชม ปราสาทหลังนี้กัน นี่คือด้านนอกของตัวปราสาทนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆค่ะ ว่าจะเป็นยังไงไปชมกันค่ะ นี่คือทางเดินขึ้นไปบนปราสาทนะคะ ก็จะมีต้นไม้ดอกไม้นานาพันธุ์นานาชนิด ตาม สองข้างทางที่เดินขึ้นไปบนปราสาทนะคะ แล้ววิวก็สวยนะคะ นี่ วิวมองลงไปเนี่ยเป็นวิวทะเลสาบคอนสตันซ์นะคะ นี่ก็จะเห็นเรือ ข้ามฟากนะคะ กำลังเข้ามาค่ะใกล้จะเทียบท่าแล้วนะคะ ตรงนี้ก็เป็นบันไดเป็นทางขึ้นมาเหมือนกันนะคะ ไปค่ะเดินขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ไม่รีบร้อนค่ะเดี๋ยวเหนื่อย ต้นไม้ดอกไม้ใบไม้นานาพันธุ์เลยนะคะ ก็ทุกต้นนะคะเขาก็จะเขียนชื่อกำกับไว้ด้วย ค่ะด้านบนที่มองเห็นนั่นแหละค่ะคือตัวปราสาทนะคะ ดอกไม้สวยตลอดทางเลยนะคะ ที่ทางขึ้นไปบนปราสาทนะคะ ดอกอะไรก็ไม่รู้สวยจัง นะคะ มองลงไปนู่นค่ะเป็นวิวทะเลสาบ นะคะ อันนี้ก็คือทางที่เราขึ้นมานะคะขึ้นมาตรงนี้มีร้านอาหารด้วยนะคะ นี่ร่มสีส้มๆนี่ค่ะ เป็นร้านอาหาร ดูโต๊ะอาหารอุ้ยเขา จัดแต่งสวยนะคะ ดูค่ะ เป็นไอเดียที่ดีมากๆเลยนะคะ นี่ ปลูกต้นไม้ บนโต๊ะเลยค่ะตรงกลาง Good idea ค่ะ ทุกโต๊ะนะคะมีดอกไม้มีต้นไม้ประดับประดา ฝั่งนี้ก็เป็นร้านอาหารค่ะ
What's a big place here, huh?
ร้านอาหารนะคะ มีสวนตรงเนี้ย ตกแต่งสวยงามค่ะ ดูดอกไม้นะคะสวยค่ะ ต้นกล้วยด้วย ไม่รู้กล้วยอะไรน่าจะเป็นกล้วยหอมนะคะดูที่ใบ แต่ดูอีกอย่างก็เหมือนกล้วยน้ำว้า เนี่ย ดูใบค่ะ ดอกไม้สวย นะคะ คนเยอะค่ะ ร้านอาหารด้านบนที่อยู่ตรง ปราสาทนี่นะคะ คนเยอะ นี่ที่บริเวณ ด้านหน้าปราสาทนะคะ ที่อยู่เกาะไมเนาประเทศ Germany นะคะ ตอนนี้เขาทำเป็นร้านอาหาร แล้วก็ทำสวนตกแต่งสวยงามค่ะ นะคะ ร้านอาหารใหญ่มาก แล้วก็คนเยอะมากนะคะนักท่องเที่ยวเต็มเลย แต่ละสวนนี่สวย ดอกไม้สวยต้นไม้สวยนะคะ
นี่คือด้านหน้าของทางเข้าไปในบริเวณปราสาท Mainau นะคะ ก็จะมีร้านขายของฝากของที่ระลึกค่ะ เดี๋ยวเราเดินผ่านประตูนี้เข้าไปชมปราสาทกันเลยค่ะ
พอเดินผ่านกำแพงเข้ามานะคะ นู้นตัวปราสาทจริงๆอยู่ด้านใน สวนเขาก็จะตกแต่งไว้อย่างสวยงามเลยค่ะ มีดอกไม้มีพันไม้ต่างๆต้นไม้นานาชนิดนะคะ กล้วยก็มี ป่ากล้วยเลยค่ะฝั่งโน้น เลยค่ะตัวปราสาท เรามาดูความสวยงามของสวนนะคะที่อยู่ด้านหน้าปราสาทนี้นะคะ ดูสวยงามจริงๆดอกไม้นานา ชนิดหลากสีเต็มไปหมดนะคะ ต้นไม้ก็เช่นเดียวกัน ดูค่ะตัวปราสาทอยู่ด้านนี้นะคะ อีกด้านโน้นเป็นโบสถ์นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมในตัวปราสาทกันนะคะ ว่าเขาเปิดส่วนไหนให้เราได้เข้าชมบ้างค่ะ ปราสาทแห่งนี้นะคะหรือ schloss Mainau เปิดตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาทุกวันเลยนะคะ ให้เราเข้าไปเยี่ยมชมได้ค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในนะคะ ด้านนี้ก็เป็นห้องที่เขาจัดแสดงหมวกค่ะ หรือขายหมวกนั่นเองนะคะ แต่ห้ามถ่ายรูปค่ะ เราก็ไปชะโงกหน้าดูเฉยๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กันนะคะ ด้านนี้นะคะ ด้านในตัวปราสาทเขาห้ามนำอาหารเครื่องดื่มเข้ามานะคะ ก็มาเดินชมกัน ด้านนี้ก็จะเป็น ร้านขายของฝากของที่ระลึกจากเกาะไมเนา จากปราสาทไมเนาด้วยนะคะ ก็เดินชมกันไปเรื่อยๆค่ะ นะคะ ก็เป็นทางเดินเล็กๆ ทางเดินแคบๆค่ะ ส่วนทางด้านประตูทางเข้าตรงขวามือของเรานี่นะคะ ก็คือร้านกาแฟนะคะ แล้วก็ที่อื่นๆก็ยังเป็นร้านขายของที่ระลึก แล้วก็มีการแสดงมีห้องจัดแสดง ผลงานทางด้านศิลปะ หรือภาพถ่ายของเกาะไมเนานะคะ ก็ห้ามถ่ายภาพค่ะ พวกเราก็เข้าไปเดินชมกันเฉยๆนะคะ
มองลอดหน้าต่างนะคะ จากปราสาทที่อยู่ เกาะไมเนานี่นะคะ หรือปราสาทไมเนา นี่ค่ะ เป็นวิวทะเลสาบคอนสตันซ์ค่ะ บรรยากาศดีดีสวยสวย นะคะ มีเรือข้ามฟาก มีเรือใบ ฝั่งที่มองเห็นอยู่ฟากโน้นก็ยังเป็นประเทศ Germany อยู่ค่ะ
เราเดินผ่านร้านกาแฟของภายในตัวปราสาทนี้ออกมาประตูด้านหลังนะคะ ก็จะเห็นนี่ค่ะ ตรงนี้เขาเรียกว่าบ้านปาล์มหรือสวนปาล์มนะคะ มีต้นปาล์มใหญ่เล็ก โอ้สวยงามค่ะ เยอะแยะที่เขาปลูกเขาดูแลอย่างดีเลยนะคะ โดยทำเป็นบ้านหรือเป็นโดมให้ต้นปาล์มเหล่านี้อยู่นะคะ
นี่คือวิวด้านนอกของปราสาทนะคะ มองไปด้านโน้นก็จะเห็นทะเลสาบคอนสตันซ์นะคะ มองลงมาด้านนี้ก็จะเป็นสวน โอ้ยสวยจริงๆนะคะ สวยมากค่ะ ดอกไม้ต้นไม้นานาชนิด นะคะ เดินลงมาจาก schloss นะคะ เดินออกมาจากประตูด้านนี้ นี่ค่ะ ต้นส้มนะคะ ป้ายบอก ดูสวน สวยจริงๆนะคะ เดี๋ยวไปชมด้านโน้นกันค่ะ ถัดจากตัวปราสาทมานะคะ ซึ่ง นี่ค่ะ ผนังก็เชื่อมหากัน ตรงนี้จะเป็นโบสถ์ค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปชมข้างในกันเลยค่ะ ว่าเป็นยังไง นะคะ เมื่อเราเดินเข้ามาในโบสถ์นะคะ ก็เป็นโบสถ์เล็กๆค่ะ แต่สวยงามมากนะคะ เข้าไปชมกันเลยค่ะ ดูสวนและต้นไม้ต่างๆนะคะ ที่อยู่ บริเวณรอบๆปราสาทนี่ค่ะ โอ้ยสวยสวยจริงๆ